พี่น้อง มึงมาถอนหัวแก่นตะวันไปกิน ถอนไปถอนมาม่วนแหมจ้ะพี่น้อง ก็ถอนไปเรื่อยๆ มึงแน่จ้ะ หัวเขายังบ่ทันได้ใหญ่ แต่แม่ทิพย์แบบว่าสิทยอยถอนไปกินจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ทีเดียวแล้วมันก็สิแบบหลายเกินไป ก็หัวเขาพอกินแล้ว ก็เลยถอนนะ ถอนไปกินทีละเล็กละน้อยว่าซั่นว่า เอาไปเอามาถอนต้นน้อยกับต้นใหญ่สองต้นพี่น้องมึง พุ้นน่ะ หัวเขา หัวเขาบ่ทันได้ใหญ่ปานใดหยังวะ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็ถอน เนี่ย เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ถอนไปกินแบบว่าทยอยถอนไปกินจั่งซี้นะ มันยังหลายอยู่นะ ก็เลยแบบว่ามันพอกินแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า ถอนไปกินนำเรื่อยๆ ทยอยทยอยเอา ว่าซั่น มึงพุ้นนะ มึง ความที่เขาออกมาพี่น้องพุ้นนะ ต้นนี้ต้นเดียวจ้ะ ต้นเดียว แต่เขาหังต้นใหญ่แหมพี่น้อง มึงพุ้นนะ พุ้นนะ เหง้าเดียว เขาเหง้าใหญ่แหมพี่น้อง จั่งใดจั่งหลายแท้ แต่ว่าเขาหังหัวบ่ทันใหญ่ปานใด หัวยังสิไปได้อีกไกลอยู่นะ หัวแก่นตะวันนี่จ้ะ เพราะว่ามันหลาย หัวเขายังน้อยอยู่ ถ้าแม่ทิพย์เอาไว้อีกก็คือสิใหญ่ไปหน้าอยู่นะ หัวเขาอะจ้ะ เนี่ย เห็นบ่จ้ะ หัวก็ประมาณนี้ มีหัวใหญ่หัวน้อย เนี่ย หัวจั่งซี้ ถ้าแม่ทิพย์เอาไว้อีกก็สิไปได้ สิใหญ่อีกเติบอยู่จ้ะพี่น้อง เนี่ย หัวเขาจะเป็นหัวจั่งซี้เนาะ เห็นบ่จ้ะ หัวแก่นตะวัน เอาหัวเขาติ่งน้อยๆ แน่ๆ นี่เป็นหัวหมดเด้อจ้ะ ถ้าเอามาปลูกแม่จ้ะ เนี่ย เยอะมาก มันก็หัวจั่งซี้นี่ พุ้นน่ะ หัวเล็กหัวน้อยล่ะจ้ะ แม่ทิพย์ก็เอาไป แต่กี้แม่ทิพย์ล้าง ล้างแล้วก็ปอกเปลือกเนาะจ้ะเนาะ เอาไปเอามาซุมื้อนี้ล้าง ล้างออกดีๆ แปรงขัดดีๆ กินเลย เปลือกก็บ่เอาออก เปลือกก็บ่เอาออกพี่น้อง จั่งซี้ หัวเขามันอ่อนอยู่พี่น้อง หัวอ่อนอยู่เนี่ย กินแซ่บ กินสดๆ ก็ได้ ทำกับข้าวก็ได้ เอาต้มก็ได้ เฮ็ดอาหารได้หลากหลายจ้ะ ผู้บางคนก็เอาไปยำ ผู้บางคนก็เอาไปผัดไปหยังก็ได้จ้ะ เฮ็ดเป็นอันนี้ รสชาติมันก็คือแห้วจ้ะพี่น้อง รสชาติเขาจ้ะ คล้ายๆ แห้ว เนี่ย เก็บไปกิน มึงแน่พุ้นน่ะ จั่งใดจั่งหลายคักหลายแน่แท้ จั่งซี้ ก็สิมาเด็ดออก บัดนี้เหง้าเขาก็ฝังคืนไว้เด้พี่น้อง จั่งซี้ เด็ดออก เหง้าเขาแม่ทิพย์ก็สิฝังคืนไว้นี่ เห็นบ่ เขาใหญ่เขาก็จะเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย เขายังสิใหญ่ไปได้อีกหลายเติบอยู่พี่น้อง บัดนี้มันต้นเขามันโน้มเนาะจ้ะเนาะ มันโน้มแบบ ต้นเขามันใหญ่แฮง มันก็เลยโน้มนะ จั่งว่าแม่ทิพย์ตัดออกจากทาง ถอนเขาออกจากทาง ทางเดิน รดน้ำต้นไม้จั่งซี้นะ มันขวางทางนะ ต้นเนี่ย เพราะว่ามันใหญ่ มันอยู่ติดอันนี้ เยอะมากพี่น้องมื้อนี้ เหง้าใหญ่ๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ เก็บ มึงติพุ้นนะ เต็มอยู่พี่น้อง ไอ้ม้วนนี่แม่ทิพย์ก็สิฝังลงไว้นี่แหละจ้ะ ม้วนเขาบ่ทันได้ใหญ่คัก เนี่ย ม้วนจั่งซี้ ไอ้จั่งซี้เห็นบ่จ้ะ เขาก็ต่อยอดไปใหม่เรื่อยๆ เห็นบ่ เนี่ย เขาต่อยอดออกไปเรื่อยๆ เด้พี่น้อง เนี่ย ม้วนนี่เขาต่อ กำลังสิต่อยอดออกไป เห็นบ่ เนี่ย ต่อยอด มึงแหน่พุ้นนะ เก็บ เปาะๆ หักเปาะๆ พี่น้อง เพราะว่าเขายังอ่อนแฮง โดนบ่ได้ หักเปาะๆ หันมาทางนี้ มึงแหน่พุ้นนะ เนี่ย เห็นบ่ เขาติดกับกล่องแหมจ้ะพี่น้อง มันก็เลย มึงน่ะ คู่ความเขาอันนี้เขา มันติดกับกล่องแหมจ้ะพี่น้อง มันก็เลยแบบ อันนี้พุ้นน่ะ เขาติดกับกล่อง ไอ้แม่ทิพย์กะเทิงแบบว่า มือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง มือหนึ่งเด็ด ก็สิสั่นแหน่ เห็นบ่จ้ะ โอ้ย เยอะมากพี่น้อง พุ้นน่ะ อยู่ข้างในพุ้น มึงติจ้ะ เขาติดกล่องมันก็ไปใส่แบบ อันนี้กล่องบ่ได้แหมจ้ะพี่น้อง ก็เลยประมาณนั้น คัก โอ้ย พุ้นน่ะ จีกันอยู่ อยู่ในพุ้นน่ะ พุ้น จีกันอยู่พี่น้อง ต้องเปิดหาเอา พุ้นน่ะ ยังเต็มอยู่ อันเล็กอันน้อยเขา นี่เป็นรากใหญ่ โอ้ย เป็นไส้ เป็นรากใหญ่เขา เป็นเกาะอันนี้ใหญ่เขาพี่น้อง โอ้ย แม่ทิพย์กะถือกล้องก็จักอีหยังดอก ขาก็บ่ได้ออกมา บ่ได้ตั้งใจสิมาถ่าย ป๊าด คักแน่ โพดโพพุ้นนะ โพดโพพี่น้องพุ้นนะ เก็บต้นนี้ก็สิพอดอกบัดทีนี้ แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ มึง <laughs> ถอนต้นแก่นตะวันสองต้นสามต้น ได้บักอย่างหลายพี่น้อง ได้บักอย่างหลายเลย เหง้า มันเหง้าใหญ่ ต้นเขามึงเนี่ยจ้ะ นี่เหง้าหนึ่ง นี่อีกเหง้าหนึ่ง เห็นบ่ มึงเหง้าเขาพุ้นน่ะ ต้นเขา มันก็เลยแบบ พุ้นน่ะ มันเหง้าใหญ่อีหลีจ้ะ ไปก่อนนะจ้ะเนาะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย